กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กคารลบลัะครับอยู่กับผมฮอสปีนแคทกับเกมปูอักาคโดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมตีแกลเล่เล่นบอสไคเ,เจอร์กลางแจกกันนะครับโดยตัวของแกลเล่บอสร,รอบนี้จะเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่13สิงหาครับยาวจะถึงวันที่19สิงหานะครับนะก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับนะตัวของบอสเนี่ยก็เหมือนเดิมนะเราก็แค่ วันนึ่งครับผมให้ผ่านก็ถือว่าเคลียร์เรียบร้อยที่เหลือก็มานั่งกดเคลียร์ออโต้กันได้เลยนะยังไงก็อย่าลืมไปรูมสรุกเล่นทีกิจกรรมรอบดีกันด้วยได้ครับและเช่นเดียวกับผมหาต้องการเติมเงินเกมบูอาไคทางเราก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเหรือชิโร่เติมเงินดีสแปคในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภยัยสนใจเติมเงินไมเกิไไนสามารถสอบถามได้เลยที่อินบ็อกซ์ลิงก์อยู่ด้ลลานล่างคลิปคลิกเลย อาละครับผมก่อนที่จะไปตีในส่วนของแกเลนบอสนะครับแดเราก็ขอแนะนําข้อมูลที่ทุกท่านควรจะทราบกันดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับแกเลนบอสไคเทนเจอร์รอบนี้กันก็อย่างที่ทราบกันดีครับนะโดยแกเลนบอสเนี่ยไคเทเจอร์เนี่ยเราจะต้อง แบ่งขึ้นทั้งหมดสองเฟสครับโดนเฟสแรกก็จะเจอไคเทนเจอร์ค่าสีแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไคเทนเจอร์มาเซโลนะครับนะก็จะเป็นเฟสสองกันโดยในส่วนของเฟสแรกนะครับนะก็จะมีไคเทนเจอร์ทั้งหมดห้าตัวออกมาตัวละครที่เราไม่ควรจะไปยุ่งมากที่สุดครับก็คือไคเทนเจอร์เลดนะครับเพราะว่าตัวของไคเทนเจอร์เลดเนี่ยจะมีค่า าพกการที่สูงมากเลยก็ค่าหลบหลีกที่สูงนะครับนะดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับผมปะทปะทกับตัวละครตัวนี้มาที่สุดแต่เนื่องจากตัวละครตัวนี้อยู่หน้าสุดก็มันก็เลยเป็นการเล็งตามาตรฐานไปนะต่อไปนะครับผมหน้าที่ไม่ควรยุ่งลอกมาก,ก็จะเป็นใครคาทิเจอร์แบ็คครับคาทเจอร์แบ็คเนี่ยอัตราก,การหลบหลีกสูงที่สุดแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยการไปยิงตัวละครตัวนี้บางครั้งเขาหลบได้ครับนะดังนั้นเนี่ยเราก็ไปไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะกับตัวละครคาทิเจอร แล้วก็ที่เหลือครับผมก็จะเป็นไคเอร์จกกินนะครับผมเย็นโลกแล้วก็พิงนะครับโดย 3- สีนี้นะครับผมนะค่าพลังการป้องกันเอ่ยค่าหลหนีเอ่ยครับผมก็ถือว่าไม่สูงนะก็เลยเป็นตัวละครที่เราสามารถที่จะเล่งนะครับผมแล้วก็ทำทะเบียนได้เยอะมากที่สุดในรอบนี้ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของไคนเดเจอร์มาร์เซโลนะครับโดยตัวนี้เนี่ยก็จะมีสกิลนะครับผมอบฟฟิทติต่างๆมากมายนะอย่างเช่นการโจมตีวงกว้างครับผมการปล่อยบิสไซให้สตันนะครับผมนะหรือการกางโล่โดยตัวละครของมาร์กนี้นะครับผมมาร์เซโลเนี่ยก็จะมีการได้รับบัฟครับผมนะตามวงเวทที่ตัวของ ไคดเจอร์ยืนอยู่นะอย่างเช่นถ้าเป็นสีแดงครับผมก็จะโจมตีติดสตันนะครับนะถ้าเป็นสีชมพูนะครับผมนะก็จะได้ในเรื่องของบัฟบผาโจมตีสีเขียวก็จะเป็นบัฟเพิ่มพลังป้องกันนะครับนะนี่ก็ต้องดูเอาตามบัฟไปก็แล้วกันนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าบางครั้งก็จะมีพวกสกิลแอคชั่นต่างๆอย่างเช่นการกางโล่นะครับซึ่งเวลาไคดเจอร์เวลากางโล่เนี่ยมันจะมีปัญหาครับผมก็คือเราต้องใช้ในส่วนของสกิลนะครับผมนะทำการโจมตีนะครับนะเพื่อเป็นการอ่า ลดโล่นะครับนะอย่าตส่วนนี้นะนี่ก็คือเนี่ยถ้าเกิดตรงส่วนนี้นะก็จะเป็นการลดความเสียหายนะครับผม50%โดยจะสามารถยกโลดเศกนี้ได้ก็คือเราต้องทําการใช้อีสกิลครับผมโจมตี10ครังขึ้นไปแต่นั้นเนี่ยเราต้องมีตัวละครครับผมไว้ยิงสไลดโล่ตงส่วนนี้ด้วยนะที่เหลือก็เป็นพวกปืนกลเอ่ยมิส่งมิสไซร์อะไรครับผมอันนี้ก็วางไปตามสเตปไปนะก็ต้องดูเอานะครับถ้าเกิดเป็นบัฟนะครับผมเสียภูก็บบฟเพิ่มโจมตีนะครับนะอ่า นะตัวส่วนนี้เราก็สามารถทําลายได้นะตัวส่วนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อ่ะโอเคครับผมสิ่งสําคัญของตัวไคเทเจอร์ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ต่อไปครับเราจะมาพูดในส่วนของพวกตัวละครนะครับผมนะหรือที่จะใช้งานในตีรอบนี้ดีกว่าพอเริ่มจากสีฟ้านะครับผมอันแรกเลยอันนี้ก็คือตัวละครนันครับผมที่จะใช้ในส่วนของการรับมือกับไคเทเจอร์สีฟ้านะก็แน่นอนครับผมเราก็มีแทงแนะนำนะอย่างเช่นตัวของ ฮารุกะนะครับผมนะเอมิ Amy, นะครับผมนะซึเบกิหรือจะเป็นตัวของสุคุโยะนะครับนะโดยตัวละครแทงที่แนะนานะครับผมนะก็มีประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครจะใช้แทงนอกเหนือกว่านี้ก็ได้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าแทงที่เราจะใช้เนี่ยนิยมไปแทงสายถึงมากกว่าแทงสายหลบเพราะว่าตัวของไคเนเจอร์มีความแม่นยำในการโจมตีถือว่าสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะนะดังนั้นเนี่ยพวกตัวแทงสายหลบเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลบอาจจะไม่พิ้วสักเท่าไหร่นะครับนะ ่าในกานพวกตัวของฮารุกะนะครับผมนะอ่าเอมิ Amy นะครับผมหรือซุคุโยเนี่ยก็ถือว่าโอเคบ้างโดยเพราะซุคุโยนะครับผมนะเพราะว่าตัวน้องแก่เนี่ยก็คือจะมีมะดดสกิลน,น,นะครับผมนะเฮดพีเด้งครับผมตอนที่อ่าเราโดนสตันนะครับแนะซึ่งตัวของไฮเดรเจอร์ก็มีสตันจับพวกเราด้วยก็เป็นตัวละครที่เหมาะมากครับผมเอามาใช้แทงรอบนี้ต่อไปมาดูในส่วนของตัวดาเมจหลักครับผมท็อปสุดก็ได้จะเป็นอาริสุ อันนี้ค่อนข้างจะต้องนุ้นในส่วนของการยิงติดที่ค่คอนพอสมควรนะใครที่อยากจบเรงจบเร็วจบไวแข่งคะแนนนะครับอันนี้สื่อครับผมน่าจะเป็นตัวคําตอบที่ดีมากต่อมาครับผมที่น้ำตาเนะครับผมที่น้ำตาเป็นตัวดาเบตที่ดีนะแต่ก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะสูงมากถ้าเกิดใครตีความยากรับอินเซนขึ้นไปนะครับนะก็มีแค่อินเซนแหละหลักๆก็น้องแกเป็นตัวละครเกาะเหลืองครับและไคเดนเจอร์ก็โจมตีเป็นกระสุนเหลืองด้วยการใช้ตัวละครตัวนี้ก็เลยค่อนข้างจะแบกรับความเสี่ยงแต่ดาเบตก็ถือว่าเจ็บมากเลยพอควรครับ ต่อไปนะครับผมมุสกีนะครับผมนะก็ถามว่ามุสกีปีใหม่ดีไหมเนื่องจากไคเทนเจอร์ครับผมเฟสแรกเดชจะยืนกันเรียกว่าเหมาะมากให้มุสกีกวาดใส่หน้าเลยนะและค่าคอมพิวกซก็ถูกมากทําให้เราบุสกี้ได้ง่ายมากและก็ต่อมาครับผมยาสาารถประจําบ้านของวเราวากาโบครับนะก็ยังสื่อว่าใช้งานกับบอสร,รอบนี้ได้ดีเช่นเดิมนะแล้วก็ชิซุโกะครับนะก็เป็นตัวทำดาเมจที่ดีตามไปด้วยนะต่อไปเป็นพวกดาเมจลล้อนะครับผมนะคาดใครก็เอามา แนะนําประมาณนี้ก็ได้นะความจริงได้เกิดขาดในส่วนของตัวละครดามเบตสีฟ้าเราใช้ดามเบตสีเหลืองเอามาเล่นก็ได้นะอย่างเช่นบิกะนะครับก็ยังสามารถามาเล่นได้อยู่ในส่วนของดามเบตรอครับผมตัวละครตัวแร,วรสกสากุระโกรครับผมเอามาเคียโลได้ด้วยนะ่าฮ์สบีครับผมนะตัวละครแจกฟรีนะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นคืน5ดาบปืนสามกบหมดละเพราะว่าตัวเกมระบบนี้คือแจกซัปีห5ดาบปืนสามครับดังนั้นใครขาดตัวดาบอรดาเบตดีๆครับผมฮาสบีก็พึงพาได้ ต่อไปก็อิซิดังส,สองล่านะครับนะแล้วก็ตัวของอา,อาซินะนะครับนะก็ถือว่าประมาณนี้ก็แล้วกันต่อไปก็ผมสายสนับสนุนที่น่าสนใจนะครับนะแน่นอนครับผมก็ต้องเป็นพวกฮิบาริอาโกะนะครับผมแล้วก็ตัวของไคยโกปีใหม่นะครับนะสตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับนะที่เหมาะมากในการเอามาใช้งานในรอบนี้นะก็ตึองอยู่ในส่วนของตัวทีมน,นะครับผมที่ใช้ด้วยนะและก็ตัวของ โคทามะนะครับผมนะเซเรนาเอยพวกนี้ก็เป็นตัวที่เอามาใช้งานรอบนี้ได้ด้วยนะอันนี้คือในส่วนของตัวละครที่ใช้นะครับนะต่อไปเรามาดูนนสของทีมแนะนํากันบ้านดีกว่านะก็จะมีแนะนําทั้งหมด2ทีมนะครับนะโดยทีมแรกครับผมก็จะเป็นทีมของนนออลิสึนะครับผมนะก็เน้นในส่วนของการติดคีนิดนึงก็แล้วกันนะก็เป็นทีมของซุคุโยนะครับผมอลิสึแล้วก็ อาไคโกะนะครับผมปีใหม่แล้วก็ใช้อากโกะฮิเมริครับผมบัฟให้กับตัวของอาริสึแล้วก็ไปยิงรุ้นติดที่เอาการะกันนะครับนะแล้วก็ในเฟสซอครับผมนะก็จะเป็นเฟสของการใช้ตัวของซาก,ก,กุระโกะนะครับนะแล้วก็สามารถใช้ตัวขอ,อาตัวฮินตะนะครับผมนะเขาไว้ในเรื่องของการทําดาเมจให้เยอะขึ้นได้ด้วยนะอันนี้คือในส่วนของทีมแนะนําในส่วนของสีฟ้านะครับนะสีฟ้าถามว่ายากไป ก็รวมๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีตัวอย่างเช่นทีมแรกเนี่ยเราไม่มีันที่สื่อเราก็ใช้วกกอกร์โบแทนก็ได้นะดามเมจก็โอเคเช่นเดียวกันนะอืมโอเคนะครับต่อไปครับผมนะก็จะแนะนําในสวนขอทีมสีเหลือกันบ้างน,นะครับสีเหลือครับผมนะก็แนะนําแทนกันหน่อยก็อาจจะใช้แทนกลุ่มเดิมนะอย่างเช่นตัวของ ซกุโยนะครับผมนะฮะดูกาเอมิซูบบกินะแต่ว่ารอบนี้ครับผมเนะเรามีมิกะแล้วนะครับนะเราก็สามารถเอามิกะไปเป็นแท้งได้ด้วยแต่เนื่องจากว่าน้องแกก็เป็นสุดยอดทั้งแท้งและก็ดาเบตในเวลาเดียวกันนะแต่ง้นอาจจะตัดแท้งไปก็ได้แล้วเอามิกะไปยืนไล่ซวกครับผมอันนี้ก็ทําได้เช่นเดียวกันมาเลยครับผมมากินะครับผมนี่ก็เป็นตัวคอยช่วยลดเกราะนะครับผมให้มิกะยิงแรงขึ้นนะครับนะส่วนพวกตัวดาเบตล่อนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของอ่า โมบุอิบิโรนะครับผมนะาสองพี่น้องนะครับผมแมวเก้อของเรานะก็ะถือว่าทำดาเบ็ได้ดีในรอบนี้แล้วก็เีตัวของไอเยเดซัมเมอร์นะครับผมโนโนมินะาแล้วก็เดลุนะครับผมนะาก็ถือเป็นตัวละครที่มีฮิตเยอะมากเวลาบอสกลางโลกมากก็สามารถใช้ไอเยเกับเดลุเป็นตัวเขียร์โลได้ดีมากนะครับนะส่วนตัวสายสุดนะครับผมนะาก็ถ้าเกิดใครมีเชลโนนะครับผมในะเอาเชลโนมรรเลงค่าคอสตัวสุดนี้ก็ทําได้นะอืม มาดูสกอร์ออทีมแนะนําเบื้องต้นกันดีกว่านะครับนะสลับสีเหลือนะครับนะมีทีมไหนบ้างก็ประมาณนี้เลยทีมแรกครับผมนะก็เป็นมิกะและครับผมเป็นแท้งแล้วก็เป็นตัวดาเบตในเวลาเดียวกันก็ปุกเก่าๆครับผมนะเอาอุยนะครับผมบัฟให้กับตัวมิกะก่อนนะจากนั้นก็ทําสะสมค่าคอสครับผมนะแล้วก็เอามิกะยิงแล้วก็ใช้อาโกฮิมารินะครับนะ บัฟให้กับมิกะเพื่อยิงไปทันทีแล้วก็ตามด้วยสกิลขออุยนะครับผมลดค่าคอสให้กับมากิแล้วก็เอามิกะยิงซ้ำก็จะเป็นการทำแบบฟูลบัฟนะครับอย่าลืมเล่นอุยซัมเมอร์ก่อนนะบัฟให้เรียบร้อยก่อนในสุวนี้ในส่วนของเฟสซอนะครับนะก็จะเป็นเฟสที่เราจะใช้ตัวขอเนรุนะครับผมนะเป็นตัวเคียร์โลนะครับนะ แล้วก็จะมีตัวขอบินุดีโบอีครับผมนะเป็นตัวเทเลทเพิ่มเติมแต่เอาจริงเนี่ยเฟสสอนะครับนะถ้าเกิดใครเฟสหนึ่งยังจบไม่ได้เฟสสนี่ก็ยิ้มพิกาเพื่อนไปเลยครับเอาพิกาไล่ยิงกระซวกนี่ก็ไวเช่นเดิมเหมือนกันนะอืมแล้วก็ถ้าเกิดใครเอาพิกามาก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับฟูกะก็ได้นะดังนั้นเนี่ยสำหรับทีมสีเหลืองครับผมนะดับเบิลพิกาครับผมรับประกันเลยว่าบอสแตกแน่นอนนะครับนะถ้าเฟสแรกพิกาตีบอสยังไม่จบเฟสสยิ้มเพื่อนครับยิ้มพิกาเพื่อนมาแล้วก็ตีแปบ อ่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของสีแดงนะครับนะสีแดงก็จะมีตัวละครนักเรียนปะมานี้ครับก็ดาเมจหลักนี่โกงไปเพื่อนสัวขอ,ของน้องฮินะนะครับนะถึงแม้รอบนี้ฮินะจะเป็นแค่หน้าเขียวธรรมดานะครับนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าดาเมจของน้องฮินะก็ยังถึงว่าโกงเช่นเดิมนะครับในส่วนของตัวน้องฮินะเรสนะครับนะส่วนแท้งนะครับผมก็เหมือนเดิมหน้าตาที่แนะนำไปนะ โอเคนะครับนะในส่วนนี้นะครับผมนะตัวของดาเมจหลักเนี่ยนอกจากตัวของน้องฮีนาแล้วก็มีที่น่าสนใจครับอย่างเช่นตัวของอารุนะครับผมอ่าในยิสาบุสกี้ครับผมหรือจะเป็นตัวของน้องฮารุน่าปีใหม่นะครับผมหรือจะเป็นน้องฮีนะระเดรสก็ถือว่าใช้งานได้นะในส่วนของตัวดาเมจล้อ,อครับผมอาคาลีนะครับผมแนะนําใช้ในส่วนของเฟสแรก ส่วนตัวละครเคียโรนะครับผมเนี่ยก็จะมีหลายตัวอยู่ก็มีตัวของชิโรโกะกไดกิสะนะครับผมหรือจะเป็นตัวของโทกิบันนี่นะก็มีตัวเคียโรดีๆอยู่หลายตัวอยู่เหมนกันนะชุนก็เอามาเล่นาคาอร์ดได้ครับและก็อย่าลืมนะครับผมในส่วนของทีมนี้ก็ขาดไม่ได้เลยคือโฮชิโร่ซัมเบอร์นะ มาดูสกอตทีแนะนําเบื้องต้นกันดีกว่านะครับนะทีแนะนำเบื้องต้นก็จะประมาณนี้โดยลุงของเรานะครับผมนะอันนี้อยู่ที่ว่าเราปั้นลุงมาลึกแค่ไหนนะครับนะถ้าเกิดใครปั้นลุงมาลึกพอก็สามารถเอาลุงไปไปแทงได้นะครับนะ แล้วก็จะเป็นตัวขอฮีนะนะครับผมนะไลย่ยิงทำดาเบทไปเรื่อยเลยครับนะ <c oughs> แล้วก็มีฮีนะซัมเมอร์ครับผมพอยิงกุ้ยอีกทีนี่ก็ทําได้เช่นเดียวกันในส่วนนี้ก็จะมีตัวละครนะครับผมนะทีม2ก็จะเป็นตัวพวกดาเบทเชิดอาลุนะครับผมนะหรือจะเป็นตัวขอฮารุนะอันนี้ก็ถือว่าได้เช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเกดใครอยากจะจบไวๆขึ้นยืมฮีนะสองตัวครับผมก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เพอร์เฟกเช่นเดิมนะอืม อ่ะก็ปรับมาดีครับผมอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับนะที่เราจะนําเสนอเท่านั้นนะเดี๋ยวตอนตีจริงก็จะตีออกมาก็น่าจะไม่ยากอืมเพราะว่ารอบนี้เรามีฮีนะเป็นที่พึ่งแล้วนะครับนะยิงปิ้ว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 แป๊บเดียวก็แตกแล้วนะครับนะสีเหลือก็มีวมิกานะครับอ่าน่าจะยากสุดก็น่าจะเป็นสีฟ้านะแต่สีฟ้าถ้าเกิดใครมีวากาโมอ่าลัสกินดีๆครับผมไม่น่าเกินสองทีมก็แตกแล้วนะครับนะ โอเคก็ okay, ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแนวทางนะครับผมนะการรับมือแกเหลือบอคเคนเจอร์อย่าลืมนะครับผมนะไปฟาร์มของเทียมาใส่ก่อนตีด้วยก็ได้นะเพื่อที่จะได้สามารถจบได้ง่ายขึ้นยิ่งใส่ของเทียก้านี่ดามเมจย,ย,ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะวันนี้ผมพ่อสิเก็ตก็คงจะมาแนะนำพีเท่านี้หากชอบคลิปนี้อย่าฝากกดไลค์ใส่คลิปฝากกดติดตามเป็นกรลต่ใจให้กับชอบ่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ